ราศีมังกรนะคะ เราเอาเรื่องของการงานก่อนนะคะ
ครับ
ราศีมังกรนะคะ ช่วงนี้จะได้รับโอกาสนะคะ ในเรื่องของการงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆ
อืม
หรือว่าได้รับมอบหมายงานที่ใหญ่ขึ้น มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ
อะฮะ
หรือว่าได้รับการโปรโมท หรือว่าคิดที่จะสอบในเรื่องของราชการนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ
อา
ในเรื่องของการเงินเป็นจังหวะที่มีโชคลาภนะคะ ถือว่าได้ผลตอบแทนในเรื่องของการลงทุนเยอะมากในช่วงนี้นะคะ
ครับ
หรือว่ามีโอกาสที่จะได้ขยับขยายในเรื่องธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศเนี่ยดีมากนะคะ
อืม
และที่สำคัญคือนะคะ คนที่คิดที่จะลงทุนช่วงนี้มันมีโอกาสที่อาจจะได้เจอ หุ้นส่วนนะคะหรือว่าได้ร่วมหุ้นนะคะกับคนที่มีอำนาจและบารมีสูง
อืม ครับ
นะคะ เรื่องของโชคลาภช่วงนี้ถือว่ามีโชคลาภดีๆอาจจะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันมาเลยนะคะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
อืม อ๋อ
เรื่องบ้านที่ดินนะคะในช่วงนี้หรือว่าอาจจะได้รับเงินจากมรดก
ครับ อืม อืม
นะคะแล้วก็เรื่องของความรักช่วงนี้จะบอกว่าเรื่องของความรักจริงๆเนี่ยช่วงนี้อาจจะโฟกัสในเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของการเงินเลยทำให้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนที่รัก
ครับ
นะคะอาจจะขาดเวลาให้กับคนที่รักแต่ว่าจะให้ความสำคัญกันในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันหรือการต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงมากกว่านะคะคนโสดก็ยังไม่โฟกัสช่วงนี้นะคะเรื่องสุขภาพอาจจะต้องระวังสุขภาพนิดหนึ่งช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ระวังในเรื่องของการ
อืม อา อือฮึ
ปวดตามหลังปวดตามกระดูกปวดตามข้อ
ครับ
นะคะการทำบุญเสริมดวงช่วงนี้เลยทำบุญบริจาคโลงศพนะคะเติมน้ำมันตะเกียงนะคะถ้ามีโอกาสนะคะช่วงนี้เสริมดวงนะคะทำบุญบริจาคโลงศพแล้วก็ลองไปไหว้ขอพรพระพรหมเพื่อเป็นการเสริมดวงพระพรหมสีหน้านะคะ
อืม อืม ครับ